พี่น้องมีหยังสิเว้าสู่ฟัง อ่า บ่ฮู้ว่าผู้ใดเจอคือกันบ่นะคะ เบิ่งหั้นนี่พยายามที่จะที่จะโพสต์คลิปอยู่ทางเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะคะ พยายามที่จะโพสต์คลิป พอดีเฮ็ดคลิปยาว เฮ็ดคลิปยาวแล้วก็เฮ็ดเพื่อที่จะเอาไปลงแพลตฟอร์มอื่นนำ ก็เลยเฮ็ดคลิปเกิน แปด นาที เฮ็ดคลิปยาว ปกติถ้าคลิปยาวนี่เฮาก็จะลงอยู่ช่องหม่องคุณกำลังคิดอะไรแม่นบ่ ที่ว่าโพสต์รูปภาพกับโพสต์อ่าเป็นคลิปยาวได้จั่งซี้นะคะ ปรากฏว่าเบิ่งหั้นพยายามลงไปห้าเทื่อ <laughs> คือคือพยายามอัปคลิปลงหม่องช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เออหม่องหั้นโพสต์บ่ได้พี่น้อง มิดอิ่มซิมคลิปหายไปเลย เอ้า คลิปหายไปมีแต่ข้อความ มีแต่ข้อข้อความมาแทนนะคะ เดี๋ยวนะ อ่าหน้าหน้าช่องของ Facebook เฮาเนาะ จะมีแบบเป็นรูปเป็นรูปคือจั่งไอ้รูปภาพแม่นบ่คะ เป็นรูปรูปภาพน้อยๆบัดตานี้ ปกติช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นล่ะ ปกติคลิกเข้าไปแล้วมันจะอัปคลิปยาวได้แม่นบ่คะ อันมื้อนี้ลองลองคลิกเข้าไปอัปคลิปอยู่ห้าเทื่อเฮ็ดบ่ได้พี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนให้มาโพสต์อยู่หม่องช่องช่อง Reels บ่นะคะ ก็คือทุกอย่างตอนนี้บ่ว่าคลิปสั้นคลิปยาวเขารวมเป็นหนึ่งเดียวแม่นบ่คะอ่าจักสิกลับมาโพสต์ได้คือเก่าบ่หม่องช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ว่าเจอเหตุการณ์เบิ่งหั้นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังว่า ผู้ใดเจอเหตุการณ์แบบนี้นำคือเฮ็ดคลิปยาวแล้วจะเอาลงช่อง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ช่องที่แบบโพสต์รูปโพสต์หยังได้แม่นบ่ปกติจะจะโพสต์หม้องนี้แม่นบ่บ่ได้ไปโพสต์หม้องหม้องหม้อง Reels อะนะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยบ่ฮู้พอโพสต์ออกไป มันจะมีแต่ข้อความมา คือมีแต่หัวข้อที่เราใส่ไว้กับแฮชแท็กที่มา แต่ว่าคลิปหายไปคลิปหายไปตลอดลองอยู่ห้าเทื่อ เว้นเว้นจังหวะ เว้นระยะเวลาว่าเออเดี๋ยวจักคราวหนึ่งลองโพสต์ใหม่ก็เว้นไปจักห้านาทีก็บ่ได้คือเก่านะคะพี่น้องพอบ่ได้บัดตานี้มาลองลงคลิปอยู่ทาง Facebook ส่วนตัวเป็นเป็นคลิปสั้นเนาะก็มาลงหม่องช่อง Reels นะคะ ปรากฏว่าเอ้าออกไปได้เบิ่งหั้นเห็นบ่ที่ทักกันที่ว่าไปหาหมอมาน่ะเออไปหาหมอก็ออกได้ ก็เลยกลับไปใหม่ กลับไปทางเพจใหม่พอกลับไปทางเพจใหม่ก็เอาไปโพสต์หม่องช่อง Reels บัดตานี้โพสต์ได้ค่ะ คลิป แปด นาทีนะคะ ไปได้ เป็นหยังคือเฮ็ดคลิป แปด นาทีพุ่นว่าซั่นอันเฮ็ดเพื่อเอาไปลงแพลตฟอร์มอื่นค่ะ ก็จะมีทั้งคลิปที่เกิน สาม นาที มีคลิปแบบยาว แปด นาที เพราะว่าให้เขาได้แทรกโฆษณา อันเอาไปลงทางทางอื่น เขาจะแทรกโฆษณาน่ะนะคะ กะ ก็เลยเฮ็ด แปด นาทีนะคะ กะ กะแสดงว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ บ่ฮู้ว่าต่อไปสิเป็นแบบนี้บ่นะ เว้าสู่กันฟังว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อ่า คลิปของเราเอาไปโพสต์ได้ แต่เฉพาะในช่อง reels นะคะ ตอนนี้ แต่ว่าช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ โพสต์ออกไปจะกลายเป็นข้อความ <laughs> มีแต่หัวข้อมาพี่น้อง ผู้ใดเจอเหตุการณ์แบบนี้คือกันบ่ อ้าว เว้าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อ ส่วนอนาคตสิปรับสิเปลี่ยนจั่งใด จั่งติดตามนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เห็นเบิ่งหั้นค่ะ